6 ราศีที่ในชีวิตจะไม่ตกอับไม่ลำบากในวัยชรานะครับถ้าท่านเป็นคนราศีที่ผมบอกดังต่อไปนี้นะครับถ้าท่านอยากจะรับพรข้อนี้พิมพ์สาธุเข้ามาเลยพิมพ์รับพรเข้ามาเลยนะฮะก็จะสมหวังสมปรารถนาตามคำอวยพรเช่นเดียวกันนะครับและก็ฝากทุกท่านอุดหนุนกำไลkritconfirmของผมถ้าท่านต้องการของเสริมมงคลนะครับรวมถึงเครื่องประดับสุดยอดสายมูไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยครับบรรจุคาถาเป็นหัวใจเน้นๆเลยคาถา 11 บทที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆรวมถึงสัญลักษณ์การหนุนดวง 12 ราศีอยู่ในกำไลนี้นะฮะทำจากสเลด 316L ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นท่านใดที่สนใจนะฮะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับรวมถึงพี่ก็ว่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปตอบและส่งรายละเอียดให้ท่านนะฮะและช่วงท้ายคลิปยังมีการสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับสำหรับ 6 ราศีที่ชีวิตของท่านจำไว้เลยว่าจะไม่ตกอับไม่ลำบากตอนแก่ไม่ลำบากในวัยชราบางคนชอบมาถามว่าหมอกฤษลำบากหรือเปล่าตอนแก่ตอนแก่จะดีไหมตอนแก่จะลำบากไหมถ้าท่านเกิดใน 6 ราศีนี้ขอให้ท่านรู้ว่าท่านเอาตัวรอดได้แน่นอนครับไม่ลำบากในวัยชราแน่นอนนั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษมิถุนกรกฎตุลธนูและราศีมังกรครับ6ราศีนี้ชัดเจนเลยนะครับพื้นฐานคุณเนี่ยคุณเป็นคนขยันเอาการเอางานเป็นคนที่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้คิดมากตลอดเวลานะฮะอยู่นิ่งเฉยๆก็ไม่ค่อยได้นะฮะคุณเองที่ผ่านมานั้นอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เงินออกมากกว่าเข้ามีรอยรั่วรอยไหลเยอะนะครับแต่อีกไม่นานนี้ฮะการทำงานเก็บเงินของคุณจะทำให้คุณมีฐานะและเก็บเงินได้ดีนะฮะแต่แนะนำให้เก็บเป็นสินทรัพย์ประเภทอสังหาหรือเป็นทองจะทำให้คุณรวยเพราะเก็บเป็นเงินสดแล้วมีเหตุได้ต้องใช้ตลอดเวลาเลยนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยนะฮะถ้าคุณอยู่ใน6ราศีนี้นะฮะการเงินการทองคุณจะเป็นปึกแผ่นเริ่มมีฐานะตั้งตัวได้กำลังคิดเตรียมการขยายเพื่อความมั่นคงในชีวิตทำได้เลยในตอนนี้คุณเองเป็นคนทำอะไรต้องทำถึงที่สุดอย่าทิ้งหรืออย่าเลิกกลางคันคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับและในช่วงบั้นปลายต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหนี้สินและมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูรวมถึงไม่ลำบากไม่ถูกทอดทิ้งไม่โดดเดี่ยวตอนแก่อย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ กำไลหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ